ห้า อาชีพรวยเร็วใน สิบสอง สัปดาห์ ใครอยากรวยเร็ว ใครอยากมีรายได้เพิ่ม อย่าลืมดูคลิปนี้นะครับ รับรองรวยเร็วแน่นอนครับ แต่ก่อนที่จะไปดูครับว่า ห้า อาชีพ ห้า ธุรกิจมีอะไรบ้าง อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe ช่อง Invest Tomorrow ไว้นะครับ ท่านที่กดติดตามก็ขอให้รวยครับ กดกระดิ่งด้วยก็ขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านนะครับ การทำธุรกิจครับที่สามารถทำให้รวยเร็วได้ใน สิบสอง สัปดาห์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นความท้าทายนะครับ ต้องอาศัยการวางแผนที่ดี การตลาดที่ดีอย่างมีประสิทธิภาพครับ แล้วก็มีการจัดการที่เป็นเลิศนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามครับ ธุรกิจที่สามารถเริ่มต้นแล้วก็เห็นผลกำไรได้เร็วนั้นเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงสูงด้วยนะครับ ดังนั้นครับ คุณต้องพร้อมรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ คุณต้องมีแผนสำรองในการที่จะทำธุรกิจนะครับ ต่อไปนี้ครับเป็น ห้า ธุรกิจนะที่ มีโอกาสทำให้ท่านเนี่ยรวยเร็วได้ใน สิบสอง สัปดาห์นะครับ อาชีพแรกหรือธุรกิจแรกนั่นก็คือการขาย Dropship นะฮะ หรือการทำเป็นตัว Affiliate หรือการเป็นนายหน้าในยุคปัจจุบันนั่นเองนะครับ Dropship นะฮะ หรือการเป็น Affiliate หรือนายหน้าเนี่ยนะครับ เป็นรูปแบบของ e-commerce นะที่คุณไม่ต้องมีการจัดเก็บสินค้าเป็นของคุณเองนะครับ คุณเพียงรับออเดอร์จากลูกค้านะครับ หรือนะคุณเพียงแค่รีวิวนะสินค้าหรือบริการเป็นคลิปวิดีโอนะผ่านช่องทาง ต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็นตัว TikTok YouTube นะครับ เมื่อลูกค้าครับเห็นสินค้าของคุณแล้วนะฮะ มีความสนใจเขาก็กดสั่งซื้อนะ เราก็ได้รายได้นะครับ จากการที่เราเนี่ยนะครับไม่ต้องส่งนะ ไม่ต้องสต็อกครับ จากค่าคอมมิชชั่นนะครับ เลือกสินค้าที่มีราคาสูงนะครับ มีค่าคอมมิชชั่นสูง เราก็มีโอกาสในการสร้างรายได้สูงมากเช่นกันนะครับ เช่นตัวสมาร์ทโฟนนะ เครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าแฟชั่นนะครับ สินค้าในกลุ่มสุขภาพความงามนะครับ เท่านี้ครับคุณก็สามารถเริ่มต้นได้อย่างรวดเร็ว และก็ไม่ต้องลงทุนในการที่จะจัดเก็บ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ อาชีพที่สองครับ นั่นก็คือการเป็นโค้ชนะครับ หรือเป็นวิทยากรในการที่จะสอนออนไลน์ครับ หากคุณครับมีความสามารถด้านใดด้านหนึ่ง ในการที่จะสร้างคอนเทนต์ สร้างคอร์ส ท่านมีความรู้ ท่านมีทักษะทางด้านไหนครับ ท่านสามารถสอนนะครับบนโลกออนไลน์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ครับมันมีแพลตฟอร์มให้เราเนี่ยสามารถถ่ายแล้วก็บันทึกวิดีโออัปโหลดขึ้นไปนะ เป็นการสอนครับ เช่น สอนทำอาหารครับ สอนทำการตลาดครับ สอนในเรื่องของวิชาการต่างๆนะครับ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาโน่นนี่นั่นนะครับ สอนในเรื่องของการใช้ Presentation นะครับ เมื่อท่านได้คลิปแล้วครับก็ทำการโปรโมทนะผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆครับ รายได้ก็จะเกิด ขึ้นจากที่ลูกค้าของท่านครับเห็นนะในส่วนของคลิปวิดีโอแล้วก็เกิดการสั่งซื้อครับ เพียงเท่านี้ครับ เราก็สามารถสร้างรายได้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ อาชีพที่สามครับ นั่นก็คือการที่ท่านจะต้องเป็นนักลงทุนนะ เป็นคนเทรดหุ้นนะครับ หรือเทรดในส่วนของที่เป็นคริปโตเคอเรนซีนะฮะ การลงทุนในตลาดหุ้นหรือตลาดคริปโตเคอเรนซีครับสามารถทำกำไรได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ทั้งนี้ฮะต้องมีความเสี่ยงสูงนะครับคุณอาจจะต้องเริ่มต้นในการศึกษาตลาดแนวโน้มตลาดนะการวิเคราะห์ในทางของเทคนิคนะครับการใช้แพลตฟอร์มการลงทุนที่น่าเชื่อถือได้นะครับแล้วก็มีการวางแผนทางด้านการเงินที่ชัดเจนเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับเรื่องนี้นะครับการศึกษาแล้วก็เตรียมความพร้อมอย่างรอบคอบเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถสร้างกำไรในระยะสั้นนะครับและสิ่งที่ท่านน่าจะลงทุนได้ดีมากที่สุดนั่นก็คือล่องลงทุนไปศึกษาครับไป take course ในเรื่องของการที่จะต้องเป็นนักเทรดหุ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับไม่อย่างนั้นครับเข้าไปท่านก็จะกลายเป็น แมงเม่าที่บินเข้ากองไฟแน่นอนนะครับท่านก็จะถูกดูดเงินออกแน่นอนนะได้ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการเทรดหุ้นเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับอาชีพที่สี่ครับนั่นก็คือการที่เริ่มทำธุรกิจอาหารหรือเครื่องดื่มนะครับ การเปิดร้านอาหารหรือคาเฟ่ครับทำให้เราเนี่ยสามารถทำกำไรได้อย่างมากนะครับหากมีสถานที่ที่เหมาะสมแล้วก็มีอาหารที่อร่อยมีคุณภาพนะครับแต่ว่าจริงๆครับปัจจุบันเนี่ยนะฮะในส่วนของที่เป็นร้านเนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกรองลงไปก็ได้นะครับเพราะปัจจุบันครับเราสามารถในการที่จะถ้าอยู่ที่บ้านอยู่ที่คอนโดนะก็สามารถสร้างอาหารนะครับขายอาหารผ่านแพลตฟอร์มที่เป็น Food Delivery ได้ด้วยนะครับถ้าเรามีความรู้มีความชอบมีความถนัดในการที่จะทำอาหารนะครับหรือมีความสนใจในธุรกิจนี้นะก็ไปโรงเรียนนะในการที่จะทำอาหารนะครับไม่ต้องทำเป็นเยอะแล้วครับ ทำเป็นแค่สักอย่างสองอย่างแล้วเราขายอย่างนั้นให้มันได้ดีขายกะเพรานะครับขายราดหน้านะขายก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆก็ว่ากันไปสามารถทำได้นะครับแต่ถ้าท่านมองว่ามันจะขยับขยายเพิ่มขึ้นไปนะครับค่อยไปเปิดเป็นคาเฟ่ไปเปิดเป็นร้านอาหารอันนั้นเป็น step ที่สองก็สามารถทำได้นะครับ และอาชีพสุดท้ายครับธุรกิจสุดท้ายนั่นก็คือธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วก็ความงามนะครับเทรนด์ของ Wellness นะครับกำลังมานะครับหรือในเรื่องของที่เป็น Society นะครับในเรื่องของศาสตร์ชะลอวัยต่างๆนะครับ ตลาดทางด้านสุขภาพแล้วก็ความงามมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องครับการเปิดสปาร้านนวดคลินิกความงามหรือผลิตภัณฑ์ดูแลผิวนะครับสามารถเริ่มต้นแล้วก็สร้างกำไรได้อย่างรวดเร็วนะครับ ให้บริการที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าแล้วก็มีการจัดโปรโมชั่นที่น่าดึงดูดลูกค้าใหม่ๆครับแล้วก็มีการโปรโมทผ่านทางช่องทางออนไลน์ครับอย่างนี้ฮะจะทำให้ลูกค้าวิ่งเข้ามาหาท่านท่านก็มีโอกาสขายได้แล้วก็สร้างกำไรกำไรได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับการเริ่มต้นธุรกิจใดๆครับต้องอาศัยการวางแผนที่รอบคอบแล้วก็มีการจัดการที่เข้มข้นนะ ควรพิจารณาความเสี่ยงแล้วก็ความพร้อมของตัวเองก่อนในการที่จะตัดสินใจลงทุนใดๆนะครับหากคุณเตรียมความพร้อมอย่างดีครับธุรกิจเหล่านี้ครับ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถนำท่านไปสู่ความสำเร็จ และก็สามารถสร้างรายได้สร้างความรวยเร็วให้กับท่านภายใน สิบสอง สัปดาห์นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะฮะ อย่าลืมแชร์บอกต่อให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Invest Tomorrow นะ ใครกดติดตามก็ขอให้รวยนะฮะ กดกระดิ่งด้วยขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านครับ